รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
โมงครึ่งประมาณนี้ครับเริ่มมีแสงแดดนะครับแต่ถ้ายังไม่มีแสงวันไหนฟ้าครึ้มเนี่ย
ครับ ครับ
ดอกบัวจะไม่บาน
อ๋อ
เขาต้องรับการแสงแดดอ่อนๆนะครับแต่ถ้าแดดเริ่มแรงแล้วประมาณสัก
ครับผม
10 โมง
อ่า
นะฮะดอกบัวก็จะเริ่มหุบ
ครับ
เพราะว่ามันอากาศจะเริ่มร้อนแล้ว
ครับผม
ก็เป็นแนะนำช่วงเช้าๆแสงแดดอ่อนๆนะครับ
ต้มยำปลาช่อน
ค่ะปลาช่อนเราก็ได้จากบึงกุดเขาเนี่ยแหละค่ะเป็นปลาธรรมชาติ
โอ้โห เยี่ยม
ถัดมาก็จะเป็นปลาช่อนลุยสวน
ลุยสวนนะครับ
ค่ะ
อร่อยครับอร่อยครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือรายการคลิกไอเดียครับเช้าวันนี้นะฮะอยากจะมาสัมผัสกับธรรมชาติครับที่ตำบลกุดเขาอำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่นผมก็เลยจะพาทุกท่านนะครับไปดูทะเลบัวแดงกันที่นี่ก็มีทะเลบัวแดงเหมือนกันนะครับเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวที่นี่นอกจากนั้นแล้วที่นี่นะครับก็ยังรองรับนักท่องเที่ยวด้วยโรงแรมชั้นดีร้านอาหารชั้นเลิศนี่เราต้องไปติดตามนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นเราจะลงเรือกันก่อนเพื่อความปลอดภัยนะครับยังไงก็ไปใส่ชูชีพกันให้เรียบร้อยก่อนนะครับไปพบกับท่านนายกอบต.กุดเขากันครับ จะลงเรือนะครับไปดูบัวสวยๆก็ต้องเตรียมพร้อมกันหน่อยนะครับด้วยเสื้อชูชีพนะครับแล้วตอนนี้ผมก็อยู่กับท่านนายกอบต.กุดเขาแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม การท่องเที่ยวที่กุดเขานะครับอำเภอมัญจาคีรี
ครับผม
เนี่ยครับอย่างที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้ก็มีเรื่องของบัวแดง
ใช่ครับ
เล่าให้ฟังนิดนึงครับว่าตรงนี้มันเป็นจุดขายเป็นเสน่ห์ของตำบลกุดเขายังไงครับ
ครับก็เดิมทีนะครับ บึงกุดเขานะครับผมก็จะเป็นบึงเก็บน้ำธรรมชาติ
ครับ
นะครับทีนี้เราก็ได้มีการสร้างคูดินขึ้นมานะครับเพื่อเพิ่มปริมาณน้ำ นะครับเนื่องจากสมัยก่อนเนี่ยก็คือ บึงกุดเขาเนี่ยจะเก็บน้ำได้ไม่มากเท่าที่ควรนะครับการเจริญเติบโตของ
ครับ
พืชพันธุ์สัตว์น้ำต่างๆอาจจะไม่ดีเท่าที่ควรนะครับหลังจากเรามีคันกั้นน้ำที่สูงขึ้นนะครับทำให้ระดับน้ำสูงขึ้นเนี่ยทีเนี้ยบัวแดงนะเป็นบัวท้องถิ่น
ครับ
นะครับก็เดิมทีก็มีอยู่แล้วแต่อาจจะมีไม่มาก
ครับ
หลังจากที่เรามีคันกั้นน้ำที่สูงขึ้นนะครับเก็บน้ำได้มากขึ้นทำให้บัวแดงมีการเจริญเติบโตขึ้นมา นะครับด้วยระยะเวลาที่ผ่านไปนะครับบัวแดงก็ขยายพื้นที่ได้มากขึ้นจากแต่ก่อนเนี่ยก็คือมีไม่เยอะ
อ๋อ ครับ
นะครับตอนนี้ก็เลย เกิดเป็นทะเลบัวแดงขึ้นมาทางอบต.เรานะครับเป็นในฐานะท้องถิ่นนะครับก็
ครับ
ผลักดันให้ครับให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวประจำอำเภอมัญจาคีรีของเราครับ
เพิ่มขึ้นมาเองโดยธรรมชาติขยายออกมาเองเลย
ใช่ ก็มีการเพิ่มเติมส่วนหนึ่งครับแต่ว่าถือว่าเป็นส่วนน้อยนะครับ
เรามีการเพิ่มเติมไหมฮะ อ๋อ ครับ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยบัวนะครับก็อายุการเจริญเติบโตของเขาเพียงแค่30วันเท่านั้นเอง
อืม
แต่จะบานได้สวยในช่วง ประมาณหลังจากเดือนธันวาคมจนถึงมีนาคมจะเป็นช่วงที่ดอกบัวบานได้สวย
ครับ อ๋อ
ที่สุดนะครับ
ก็เป็นหมุดหมายของคนที่จะเดินทางมาท่องเที่ยวที่อำเภอมัญจาคีรีนะครับอยากมาดูบัวแดงที่นี่ก็ระยะนี้ประมาณธันวาถึงมีนา
ใช่ครับของทุกปีครับผมก็จะสวยครับ
ครับผม ครับ
หลังจากนี้นะครับหลังจากผ่านช่วงมีนาเป็นต้นไปนะครับ
ครับ
ดอกบัวนะครับก็จะกลายเป็น เมล็ดบัว
ครับ
นะครับเมล็ดบัวที่เราเคยทานกันใช่ไหมครับพิธีกร
ครับผมเคยครับ
ครับ ชาวบ้านก็ จะนำ เมล็ดบัวมาเก็บไปขายครับก็จะเป็นอีกเขาจะเริ่มเติบโตเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง
อืม ครับ
นะครับในวัฏจักรของต้นบัวแดงนะครับ
ก็เป็นประโยชน์ของเขา
ครับผม
ในรูปแบบหนึ่งด้วย
ครับผม
สามารถที่จะสร้างรายได้อีกนะครับเอาล่ะในช่วงที่เราจะสามารถดูบัวแดงได้แบบสวยที่สุดในช่วงเวลาในแต่ละวันเนี่ยกี่โมงครับกำลังดี
ครับถ้าเป็นช่วง ฤดูหนาวนะครับประมาณธันวาคมมกราคมเนี่ยช่วงนี้พระอาทิตย์จะขึ้นช้าหน่อย
ครับ อ่า
ก็แนะนำเป็นช่วงหลัง7 โมงถึง9 โมง
7 โมงถึง9 โมง
ครับผมพอประมาณช่วงเดือนกุมภาพันธ์มีนาเนี่ยพระอาทิตย์ก็จะเร็วขึ้นเนาะจะเข้าสู่ฤดูร้อนนะครับก็ตั้งแต่6
ครับ ครับ
โมงครึ่งประมาณนี้ครับเริ่มมีแสงแดดนะครับแต่ถ้ายังไม่มีแสงวันไหนฟ้าครึ้มเนี่ย
ครับ ครับ
ดอกบัวจะไม่บาน
อ๋อ
เขาต้องรับการแสงแดดอ่อนๆนะครับแต่ถ้าแดดเริ่มแรงแล้วประมาณสัก10
ครับผม
โมง
อ่า
นะฮะดอกบัวก็จะเริ่มหุบ
ครับ
เพราะว่ามันอากาศจะเริ่มร้อนแล้ว
ครับผม
ก็เป็นแนะนำช่วงเช้าๆแสงแดดอ่อนๆนะครับ ประมาณนี้ของทุกวัน
เอาละครับ
ก็จะได้ชมบัวแดงแบบนี้ทุกวันครับ
อาครับผมและตอนนี้ก็เวลาก็ได้แล้วแสงแดดก็ได้แล้วเพราะฉะนั้นเราลงเรือกันดีกว่านะครับ
ครับผม ครับผมครับพิธีกรครับ
ครับผมเตรียมพร้อมนะฮะเพื่อความปลอดภัยต้องมีชูชีพแล้วเราจะลงเรือกันครับ โอ้โฮใครที่ชอบถ่ายรูปเนี่ยก็ต้องมีความสุขครับกับการที่ได้ลงมาในบึงแล้วก็ได้ถ่ายรูปบัวแดงนะครับ
ครับผม ครับ
เห็นบอกว่ามีบริการด้วยเวลาที่นักท่องเที่ยวมาที่นี่ก็จะมีทั้งเรือทั้งการถ่ายรูปถ่ายภาพต่าง
ใช่ครับ ในส่วนของเรือนะครับของเราเนี่ยจะอนุรักษ์เป็นแบบ
ๆครับ
วิถีท้องถิ่นนะครับเราจะมีเรือแจว
ครับ แบบนี้
แบบนี้นะครับแบบนี้เลยบริการนะครับราคาย่อมเยาสามารถติดต่อได้
อา
สามารถค้นหาเบอร์ทางเพจหรือว่าจะมีติดไว้ที่หน้าศาลาของบึงกุดเขานะครับ
อ๋อไม่แพงใช่ไหมคุณพ่อ
คือ ไม่แพงครับต่อรองได้ครับ
<laughs> ครับ
ทีเนี้ยปกติเนี่ย จะเป็นเรือของชาวบ้านที่เขามาหาปลาในช่วงเช้า
อืม
ครับหลังจากที่เขาหาปลาเสร็จประมาณ6 โมงเช้านะครับเขาก็จะ มีเวลาว่างนะครับมีเวลาว่างก็นักท่องเที่ยวมาก็สามารถรับงานต่อพานักท่องเที่ยวเที่ยวได้เลยครับหรือจะมาติดต่อที่ตรงท่าศาลาได้เลยครับ
ติดต่อได้เลย ครับ
คุณพ่อเขาจะรออยู่ที่ท่าศาลา
อ๋อ
ครับผม
ก่อนที่จะลงเรือเนี่ยก็จะมีเนี่ยบริการรอรับอยู่
ใช่ครับ
ครับผม
อีกแบบหนึ่งก็จะมีช่างภาพท้องถิ่นนะครับ
ยังไงครับยังไง
ก็จะมีช่างภาพท้องถิ่นเนี่ยเขาจะ มีแพ็กเกจ
ครับ
พานักท่องเที่ยวนะครับมาล่องเรือพร้อมกับถ่ายภาพที่สวย
อืม
นะครับของฝากไว้ด้วยแล้วกันครับเพจ
ครับ
Nat Photo นะครับ
ครับ Nat Photo
ก็จะเป็นครับผมช่างภาพท้องถิ่นนะครับ
อ่า
จะมีพร้อมแพ็กเกจถ่ายรูปแล้วก็พร้อมเรือเลยนะครับเรือถ่ายรูปลำหนึ่งเรือนักท่องเที่ยวอีกลำหนึ่งนะครับราคาก็ต่อรองได้เห็นว่าเป็นแพ็กเกจเริ่มต้นประมาณ700
ครับ อืม ครับ
บาท
โอ้
ก็รวมทุกอย่างก็ไม่แพงครับผม
ไม่แพง ครับผมก็มันจะสะดวกเพราะว่าเวลาที่เราลงเรือมาแบบเนี้ย
ครับผม
นะฮะ เรือก็ลำไม่ได้ใหญ่มากบางทีนะเราจะต้องมาพะวงในเรื่องของการถ่ายภาพอะไรต่างๆอาจจะไม่สะดวกเพราะฉะนั้นมีช่างถ่ายภาพไว้ให้บริการนะครับเมื่อมาถึงพื้นที่แล้วก็สามารถติดต่อช่างภาพได้เลย
ถ่ายรูป ครับผม ครับผม
ครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปกันอีกที่เราเลือกเรือแจวมาเพราะว่าเราไม่ต้องการที่จะทำลายธรรมชาติ
ครับผม ครับ
นะฮะ เราสามารถที่จะเข้าไปได้อีก
เข้าไปดีครับผม
ครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปกันอีกครับพ่อ คุณผู้ชมครับหลังจากที่เราได้ไปดูของสวยๆงามๆอยู่ในน้ำแล้วขึ้นมาบนบกก็ยังมีของสวยงามให้ได้ดูอีกนะครับ
ถูกต้องครับ
เป็นผลิตภัณฑ์ชุมชน
ใช่ครับของ
ครับผม
ตำบลกุดเขาเราเองครับผม
นะครับมี3ชุมชนด้วยกันที่มาโชว์อยู่ตรงนี้นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับเริ่มจากชุมชนแรกก่อนมาจากที่ไหนครับเนี่ย
เป็นชุมชนบ้านบัวครับ
บ้านบัว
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 นะครับมีอะไรมาแนะนำครับวันนี้
บ้านบัววันนี้เรามีผ้าไหมนะคะ ผลิตภัณฑ์จากผ้าไหมไม่ว่าจะเป็นผ้าไหมทอมือ
ครับ
แล้วก็ยังแปรรูปเป็นเนคไทแล้วก็มีผ้าคลุมไหล่แล้วก็ผ้าสโลงผ้าขาวม้าไหมด้วยค่ะ
อ่า
ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ
ครับมีจุดเด่นยังไงครับท่านนายก
ครับก็นี่ครับผ้าที่ใช้ในการทำขึ้นมานะครับสร้างขึ้นมาเนี่ยเราจะใช้เป็น ภูมิปัญญาชาวบ้านท้องถิ่นแบบโบราณนะครับ นี่ครับเป็นการถักผ้าไหม
ครับ
แบบโบราณนี่ครับคุณแม่อยู่ไหนเนาะคุณแม่
ทอมือ
ทอมือนี่ครับคุณแม่
สวัสดีครับ
เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับที่สร้างลวดลายของผ้าไหมออกมานะครับแบบนี้ซึ่งจังหวัดขอนแก่นเราก็ขึ้นชื่อในเรื่องของผ้าไหมอยู่แล้ว
ครับ อือฮึ ใช่
นะครับวันนี้ก็เลยนำผ้าไหมนะครับมานำเสนอให้กับทางรายการโดยเฉพาะนี่ครับเป็นสินค้า
ครับ
เป็นชิ้นงานที่ ได้ไปนำแสดงที่พารากอนที่กรุงเทพด้วยนี่เป็นเนคไท
โอ้โห เนคไท ครับผม
ยังไม่เคยเห็นที่ไหนนะสวยงามครับ
เขาเรียกลายอะไรครับ
ลายกระจับ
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 ลายกระจับเล็กนะคะ แบบนี้คือลายกระจับเล็กส่วนลักษณะแบบนี้ก็จะเป็นลายของผ้าสิ้นคั่นค่ะ ซึ่งผ้าสิ้นคั่นก็จะ คั่นด้วยสีต่างๆแบบนี้ ก็คือเขาจะมีลายของเขาแล้วก็คั่นด้วยสีเป็นการเล่นสี แบบนี้ก็เรียกผ้าสิ้นคั่น
ครับ
อันนี้ก็คือผ้าสิ้นคั่น
นะฮะโอ้โหถือว่าระดับชาติแหละได้ไปโชว์ที่
ครับผมได้ไปโชว์ที่พารากอน
พารากอนนะครับเอาละครับมากันที่
ครับผม
ผลิตภัณฑ์ที่เป็นเครื่องจักสาน
ครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับชุมชนที่2คือชุมชนไหนฮะ
อันนี้สวัสดีครับ อันนี้ก็บ้านบัวเหมือนกัน
อันนี้ก็เดียวกันค่ะ
บ้านบัวเหมือนกัน
บ้านเดียวกันอ๋อครับผม
ชุมชนบ้านบัวเหมือนกันค่ะ
แต่ว่าจะมีเขาเรียกว่าการดีไซน์ให้ทันสมัยมากขึ้นนะครับ
ครับ
อันนี้จะเป็นกระเป๋าใช่ไหมครับ
ค่ะ
กระเป๋าที่ผลิตจาก
กระเป๋าที่ผลิตจากเสื่อกก
เสื่อกก
เสือกก
คือเดิมเนี่ยชาวบ้านเขาก็จะนำต้นกก ซึ่งมันมีอยู่ตามธรรมชาตินะคะ
ครับ
ตามข้างบ้านตามข้างรั้วแบบนี้ค่ะ
อ่า ครับผม
มาทำเป็นเสื่อก็คือแบบนี้
อือฮึ
แต่ว่าทีนี้เราได้ไปต่อยอดผลิตภัณฑ์ก็จะแตกออกมาเป็นหลายผลิตภัณฑ์ ก็จะเป็นกระเป๋าแบบนี้ เป็นเพลทสำหรับรองจานแล้วก็รองแก้วค่ะ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็อีกอันนึงก็คือเป็นหมวก แบบนี้นะคะ หมวกสานซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ของต้นกกเหมือนกัน
อ๋อ
ลองใส่ดูได้นะครับ
ลองให้ดูได้โอเค
ผมถือให้ก่อน
สวยนะคะ
ได้ครับผม นี่ไงเข้าชุดพอดี นี่นะครับ จริงๆน่าจะใส่ไปดูดอกบัวตอนแรก
เราไม่ทราบครับ
ครับผม นะฮะ
ค่ะ
ครับเสียดายเสียดาย
ซึ่งอันนี้ก็เป็นฝีมือของคุณตาคุณยายชาวบ้านนะคะเขาก็นั่งอยู่เฉยๆเขาก็นั่งทำซึ่งตรงนี้เขาก็ภูมิใจนะคะ
สวยงาม ครับผม
เพราะว่าเขาได้นำสิ่งที่เขามีอยู่ในท้องถิ่นธรรมชาติมาสร้างให้มันเกิดรายได้
ครับ
แล้วก็เขาก็มีความสุขในการที่จะทำ
สวยมาก
ใส่ไปเที่ยวทะเลได้
ใช่ครับถูกต้อง
เที่ยวดูบัวแดงได้
ดูบัวแดง
ใช่
พอดีเลย
สวยค่ะ
คือครบวงจรนะฮะ
ครับอนาคตเราก็จะทำเป็นศูนย์โอท็อปนะครับไว้สำหรับในการโปรโมทประชาสัมพันธ์กระจายสินค้าแล้วก็ช่องทางด้านจำหน่าย
ครับ ครับ
แล้วก็จะเปิดช่องทางออนไลน์เฉพาะตำบลของเราด้วยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ้านหนองม่วง
บ้านหนองม่วงค่ะ
ครับผม
หนองม่วง หนองม่วงมีทีเด็ดอะไรครับมาโชว์วันนี้
ก็คือมีผลิตภัณฑ์นี่ค่ะ ไม้กวาด
ไม้กวาด
ค่ะ ไม้กวาดดอกหญ้า
ทำจากดอกหญ้า
ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็เป็นเสื่อนี่ก็ผู้สูงอายุทำค่ะ
อ่า
อันนี้ก็คือผู้สูงอายุที่เป็นโครงการของต่อยอดของผู้พิการนะคะ
ครับ
ค่ะ นี่ก็คนแก่เหมือนกันค่ะว่างๆก็ทำ
อืม
ผลิตภัณฑ์ของชุมชนนะคะของบ้านหนองม่วงหมดเลยค่ะ
ครับ กระติบข้าวเนาะ
ค่ะ
กระเป๋า
อันนี้กระเป๋าก็ทำจาก
ซองกาแฟ
ซองกาแฟค่ะนี่ก็ผู้พิการทำเหมือนกันค่ะ
อืม อ๋อเหรอครับผม
ค่ะ
อยากให้ทางรายการลองชิมดูครับ
ครับผม
ชิมได้นะคะ
ชิมได้ครับชิมได้ครับ
นี่คือ ละมุด
ละมุดพันสาลี
ทำไมใหญ่ขนาดนี้
เคยเห็นลูกขนาดนี้ไหมครับ
ทำไมใหญ่ขนาดนี้ครับ นี่คือละมุดหรืออะไรครับ
ละมุดค่ะ
โอ้โห ผมขออนุญาต
ค่ะชิมค่ะ
ครับผมได้ครับ
หยิบได้นะคะ
หยิบได้เลยนะ
ค่ะ
เขาเรียกพันธุ์อะไรครับ
พันสาลีค่ะ
อืมอืม
เป็นไงบ้างครับ
หวานมาก
หวานหวานครับ
หวานมาก
เอาหนังตัวเนี้ย
หวานมากครับหวานมาก
อย่าเพิ่งอิ่มนะครับจะมีอีก
พันสาลี่ขอบคุณครับ
จะมีน้ำ
ทำไมครับ
อ้อย
น้ำอ้อย
ครับ เขาเรียกว่าผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรที่เราเกษตรกรปลูกค่อนข้างเยอะ
ครับ ครับ
แล้วก็หลังจากที่ส่งโรงงานน้ำตาลแล้วเราก็นำมาแปรรูป
ครับขออนุญาตนะครับ อื้อฮือสดชื่นมากสดชื่นมาก นะครับอากาศ กำลังร้อนเลยแล้วได้น้ำอ้อยขนาดนี้ถ้าเกิด
เดี๋ยวจะฝาก
จะซื้อต้องติดต่อที่เบอร์นี้เลยใช่ไหมครับ
ครับไร่พ่อสวัสดิ์
มีไลน์มีเบอร์โทร
ครับผม
นะครับ
อันนี้จากบ้านขุมดินครับ
บ้านผมดีเหมือนกัน
ครับผมอันนี้จะมี2อย่างเดี๋ยวอันนี้จะเป็นคุณพ่อ
คุณพ่อครับคุณพ่อชื่อ
อภัยเมืองคำครับ
ประภัยเมืองคำ
ครับเป็น
คุณพ่อประภัย
ครับประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนครับ
ครับ ข้างหน้านี้มีอะไรครับคุณพ่อ
ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์จากบัว
ครับ
ซึ่งบัวเราทำได้เยอะทำที่สวนเยอะเรามาต่อยอดแล้วก็แปรรูป
ครับ
เรามาสตาร์ฟหรือว่าอบแห้ง
อบแห้ง
ด้วย ซิลิเกล
อืม
ที่ดูดความชื้นออกมันจะรักษารูปโครงรูป
อ๋อ
กลิ่นยังเหลือหมดแล้วสามารถมาเข้าโหลตัวนี้
ครับ
โหลตัวนี้จะได้ประมาณ 4-5 ปีอย่างต่ำแต่ถ้าเราปล่อยอย่างนี้มันจะ
อืม
2-3 วันก็เหี่ยวแล้ว
ครับ
เรามาแปรรูปต่อยอด อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ที่กลุ่มกำลังจะเริ่มทำ
อืม
ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เป็นการเจาะน้ำมันยางนา
เจาะน้ำมันยางนานี่
เจาะต้นยางนา แล้วมาสกัด ตัวนี้เป็นน้ำมันที่สกัดเรียบร้อยแล้ว
ครับ
แล้วน้ำมันตัวนี้ทางกลุ่มเรามาพัฒนา มาทำสบู่
อืม
มาเทนส่วนผสมของสบู่แล้วก็ทำน้ำมันนวด
ครับ
ตัวน้ำมันยางนาเนี่ยครับ มันมีสรรพคุณลดการต้านการอักเสบทุกชนิด
ครับ
แล้วเรามาบวกกับสบู่สบู่นี้เรามีหลายอย่างมีฟักข้าวมีนมแพะมีมะขามมีชาโค แล้วมันจะเป็น ยกกำลังสอง
ครับ
ตัวนี้ก็มีสรรพคุณของมันอยู่แล้ว
อืม
เรามายางนาใส่อีก มันก็จะมีคุณภาพที่
โอ้เห็นบอกว่าเดี๋ยวต่อไปก็จะได้รับการมาตรฐานนะครับ
ครับก็จะให้ชุมชนนะครับมีโรงงานผลิต
ครับ
ซึ่งจะได้รับอย.
อืม
หลังจากได้รับอย.แล้วเนี่ยก็จะเปิดช่องทางในการจำหน่ายที่หลากหลายมากขึ้น
อา
แล้วก็ทางอบต.ก็สนับสนุนพวกเครื่องจักรต่างๆเพื่อเพิ่มกำลังในการผลิต
ครับ
เพื่อรองรับตลาดในอนาคตครับผม
โอ้โฮแบบนี้ได้ยินแบบนี้แล้วรู้สึกไงครับ
ดีใจครับ
สู้ไปพร้อมกัน
ครับสู้ครับ
นะครับสู้ไปพร้อมกันนี่คือไอเดียในการส่งเสริมอาชีพนะครับในการที่เราจะเอาสิ่งที่มีอยู่ในท้องถิ่นชุมชนเนี่ยมีมากมายอยู่แล้วต้นยางนาปลูกเยอะปลูก
ครับผม
เป็นอันดับหนึ่งแหละในเนี้ยนะครับ ก็เอามาใช้เป็นผลิตภัณฑ์แบบนี้รวมถึงผลิตภัณฑ์ที่เราดูมาทั้งหมดที่ผ่านมานะครับ หลังจากเรื่องของส่งเสริมอาชีพเสร็จแล้วเราจะกลับไปที่เรื่องของการท่องเที่ยวที่นี่นะครับมาที่นี่แล้วพักตรงไหนกินตรงไหนวันนี้ท่านนายกเดี๋ยวจะพาไปดู
ครับผม เดี๋ยวไปดูกันครับ
ครับผม
ครับผมเดี๋ยวตามไปครับ
ไปกันเลยครับ มาดูทะเลบัวแดงแล้วเนี่ยนะครับที่อำเภอมัญจาคีรีบางท่านก็อาจจะอยากทราบว่าเอ๊ะจะพักที่ไหนจะกินที่ไหนเริ่มจากที่พักก่อนตัดปัญหาตรงนั้นได้เลยนะครับเพราะว่าที่นี่เราอยู่ที่นี่แล้วครับพรนัดดาเรสซิเดนต์
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ับ
สวัสดีค่ะ
ท่านนายกพามา
ครับผม
ค่ะ
ครับผมทำไมต้องเป็นที่นี่ครับที่อยากจะแนะนำ
เนื่องจากนะครับที่นี่นะครับเป็นโรงแรมที่สร้างขึ้นมาใหม่นะครับมีความทันสมัยสะอาดนะครับก็เลยอยากจะแนะนำให้สำหรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเที่ยวที่อำเภอมัญจาคีรีโดยเฉพาะมาเที่ยวทะเลบัวแดงนะครับต้องพลาดไม่ได้เลยกับที่นี่นะครับพรธดาเรสซิเดนซ์นะครับวันนี้เราก็มีเจ้าของ
ครับ อ่า ครับ ครับผม
โรงแรมมาด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับ ครับผมเป็นยังไงบ้างครับกับ ที่โรงแรมแห่งนี้
ค่ะก็เราก็เป็น เปิดมาประมาณ1ปีค่ะก็ตอบโจทย์กับลูกค้าที่ชอบความสะดวกสบายบางคนคือชอบแบบเป็นอาคารไม่ชอบแบบเป็นหลังคือจอดรถเดินเข้ามาเลยอะไรแล้วรู้สึกว่าอยู่แล้วปลอดภัย
ครับ
สะดวกสบายกับเขาแล้วก็ไม่ไกลจากตัวอำเภอด้วยค่ะประมาณ1กิโลเมตรใกล้ๆนี้ก็จะมีที่ท่องเที่ยวก็มีวัดป่าช้างกระค่ะที่นั่นก็จะมีกล้วยไม้ช้างกระที่ออกดอกหนึ่งครั้งค่ะประจำปีนะคะจะมีช่วงมกราถึงมีนาต้นมีนานี้คือจะหายแล้วคืออยากให้มาช่วง
ครับ
ธันวาไปขึ้นไปค่ะเป็นหน้าหนาวคือเดินทางแค่500เมตรพอเสร็จจากกล้วยไม้ก็สามารถไปชมทะเลบัวแดงได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะอยู่ภายในอำเภอก็คือจะไม่ไกล
แล้วในช่วงโควิดแบบนี้เรื่องของความสะอาดการป้องกันเชื้อโรคต่างๆเป็นยังไงครับ
ค่ะก็เราก็จะขอผลตรวจ ATK ค่ะของลูกค้าด้วยส่งมาให้เราแล้วก็เราก็จะวัดอุณหภูมิคือลูกค้าเข้าออกทุกวันเรามีการฆ่าเชื้อทุกวันอยู่แล้วค่ะเข้าออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ครับ
เวลาที่ลูกค้ามาอย่างนี้ก็จะได้แบบว่าเข้าห้อง
อ่า
พักส่วนตัวของใครของมันไปเลยอะค่ะแยกไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ พูดมาขนาดนี้อยากจะเห็นข้างในแล้วนะครับขอเข้าไปดูห้องพักหน่อยว่าหน้าตาเป็นไง
ค่ะ เชิญค่ะค่ะเชิญ
นะครับผม เชิญครับ ในห้องนี้มีความอำนวยความสะดวกให้ยังไงบ้างครับกับคนที่มาพักครับ
ค่ะ เราก็จะมีแอร์นะคะมีทีวีเครื่องทำน้ำอุ่น Wi-Fi สัญญาณ
ครับ
Wi-Fi นี่คือขาดไม่ได้เลยเพราะว่าลูกค้าบางคนก็เดี๋ยวนี้ก็คือด้วยยุคโควิดใช่ต้องทำงานโฮมออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ยสามารถทำได้หมดเลยทุกอย่างค่ะไม่ว่าจะเป็นการอำนวยความสะดวกที่แบบว่าเซเว่นปักหมุดพรณดาก็จะมาส่งเพียงแค่บอกหมายเลขห้อง
อืม ต้องทำงาน ครับ
ค่ะ
ครับผมนะฮะก็จะมีเนี่ยครับก็จะเป็นเตียง
ค่ะ
เตียงเดี่ยว
ใช่
ครับผม
ส่วนมากจะเป็นเตียงเดี่ยวที่นอน6ฟุตอะค่ะคือ
อ่า
ทางเราไม่ได้ทำเตียงคู่
ครับ
ใช่ค่ะเราแต่งห้องเป็นโทนสไตล์แบบว่า earth tone อะคุมโทนอะไรอย่างเงี้ยแต่ละห้องจะแตกต่างกันที่ผนังค่ะ
อืม ครับ อ๋อ
ผนังแต่ละห้องจะไม่เหมือนกัน
สีไม่เหมือนกัน
ใช่ค่ะ <chuckles>
อืม แต่ว่าก็มีความอบอุ่นแล้วก็น่ารักมากนะครับ
ค่ะ ค่ะ
สนนราคาต่อคืน
ราคาปกติจะอยู่ที่590บาท
ครับ
แต่ถ้าสำหรับนักท่องเที่ยวที่บอกว่าได้ชมรายการนี้
อา
มาเที่ยวทะเลบัวแดงได้ติดตามอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ มีส่วนลด
มีส่วนลดเราจะให้อยู่ที่ราคา490บาท
ยังไงครับ 490 บาทเท่านั้นเอง
ค่ะ เรา add ไลน์มาที่หมายเลขโทรศัพท์
ครับ
0851865445 ค่ะ ผู้ค่ะ add มาเลยแล้วก็บอกว่าชมรายการค่ะของทางรายการนะคะแล้วก็มีส่วนลดใช่ค่ะ
ครับ คลิกไอเดีย ลูกค้าของพรณดานะครับก็สามารถที่จะแจ้งได้เลยบอกว่าดูจากรายการคลิกไอเดียนะครับลดไปทันที100
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บาทก็คือ
ใช่ค่ะ
490 บาทต่อห้องเท่านั้นเอง
ใช่ใช่ค่ะ
นะครับมาเป็นครอบครัวก็ได้มาเป็น หน่วยงานสำนักงานต่างๆก็ได้
ได้หมด ได้หมดขอแค่แจ้งเราล่วงหน้าแล้วเราก็จะได้จัดเตรียมห้องให้สำหรับนักท่องเที่ยวได้เพียงพออะไรอย่างเงี้ยถ้ามีใครอยากได้เตียงเสริมเราก็สามารถทำให้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ สะดวกสบายมากๆครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
มาอยู่ในบรรยากาศของร้านนะครับที่อยู่กลางทุ่งนาเลยนี่อยู่กับ
ค่ะ
ท่านเจ้าของร้านนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ท่านนายกพามา
สวัสดีค่ะ
ครับผม
ค่ะยินดี
request เลยว่าต้องมาที่นี่
ใช่ครับ
โอ้
ครับ
ถูกต้องครับ
ขอบพระคุณมากค่ะ
<laughs> เล่าให้ฟังนิดนึงครับว่า
ค่ะ
ร้านเนี้ยเกิดขึ้นได้ยังไงครับผม
ร้านนี้นะคะ ดั้งเดิมก็เป็นนาเนี่ยค่ะทำทุ่งนาเป็นของ
ทุ่งนาเลย
บรรพบุรุษเนี่ยค่ะพ่อแม่แล้วก็ทำมาทุกปี
ครับ
แต่ว่า ผลผลิตก็ได้น้อยอะค่ะ
อื
แล้วก็น้ำท่วมทุกปี
ม
ทีนี้เราเห็นว่าช่วงนี้จังหวะที่ ผู้คนที่ในเมืองเนี่ยค่ะแสวงหาที่ธรรมชาติ
ครับ ใช่
เราก็เลยจัดสักมุมหนึ่งออกมาเป็น แหล่งท่องเที่ยว
ครับ
และมองว่าในขุดเขาในมัญจาเรานี่ยังไม่มี
ยังไม่มี
ท่องเที่ยวใช่ค่ะ
นี่คือเป็นการคลิกไอเดียแล้วว่า
ค่ะ
คนเราแสวงหาธรรมชาติมากขึ้น
ใช่ค่ะ
แล้วก็ใช้ทุ่งนาเราเดิมนี่แหละนะครับมาเป็นพื้นที่
ค่ะ
กี่ไร่ครับตรงนี้
ประมาณ10ไร่ค่ะ
10 ไร่แล้ว แหล่งน้ำเรามีอยู่แล้วหรือว่าขุดใหม่ครับตรงนี้
อันนี้ก็คือเป็นนาเก่าค่ะ เราเอาน้ำเข้ามา ค่ะแหล่งน้ำเราก็มีจากบึงกุดเขา
อ๋อ อา
ค่ะ
เอาน้ำเข้ามาเท่านั้นเอง
ค่ะใช่
ไม่มีอะไรมากมายครับผมแล้วด้านหลังนี้ก็มีสิ่งก่อสร้างมีสะพานมี
ค่ะ จุดชมวิว
เรือน โต๊ะอาหาร
ค่ะ
ครับผม ตรงนี้ก็เป็นการนำไอเดียมาจากที่อื่นๆเหรอครับมาผสมกัน
ใช่ค่ะโดยประสบการณ์ที่เราไปต่างๆถิ่นมาเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็มาแล้ว ในฐานะคือครอบครัวเนี่ยในแต่ละคนก็มาช่วยกันร่วมกันคิดนะคะว่าจะออกมาเป็นแนวไหนอยากให้อยู่อิงธรรมชาติมากที่สุดเราไม่อยากเอาอะไรมาปรุงแต่งมากให้ในองค์ธรรมชาติอย่างเดียวเนี่ยค่ะ
ครับ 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 อืม ครับการเปิดร้านในยุคโควิดถามนิดหนึ่ง เราจะฝ่าวิกฤตยังไงครับอย่างร้านเนี่ย
ค่ะ จ้ะ
เรามี mindset มีแนวคิดยังไงครับในการที่จะต่อสู้ในช่วงนี้
บอกก่อนเลยเปิดร้านมาได้2 เดือน
ครับผม
โควิดมาเลยค่ะเราอยู่กันมาตลอดแต่เราก็ต้องพยายามปรับเปลี่ยน
โอ้
ในช่วงโควิดแรกๆที่นั่งทานไม่ได้เราก็ส่ง
ครับ
เปลี่ยนเป็นรูปแบบคือส่งตามออเดอร์ลูกค้า
อืม
แล้วก็เราผลิตภัณฑ์จากในนาของเราเนี่ยค่ะเรามีเลี้ยงปลาหมอ
อา
พันธุ์ใหม่จากน้องไปอบรมจากขอนแก่นเนี่ยค่ะเกษตรขอนแก่นก็ไปขายในหมู่บ้านค่ะ
ครับ อ๋อ ลูกค้าตอนเนี้ยถ้าแบ่งเปอร์เซ็นต์แล้วคนในพื้นที่ประมาณไหนแล้วคนที่มาจากต่างถิ่นประมาณไหนครับตอนนี้
เดี๋ยวว่าคนจากต่างถิ่น
เยอะกว่า
จะเยอะกว่าใช่ค่ะเกิดจากการประชาสัมพันธ์ด้วย
อ๋อ ใช่
ของ ท่านนายกใช่ค่ะ
ทางอบตครับผม ครับ
ก็เลยทำให้เราได้รับความอนุเคราะห์
<laughs>
<laughs> ค่ะ
ครับผมเป็นไงฮะกับการที่เรียกว่าดึงเอาจุดเด่นของพื้นที่ที่มีมาประชาสัมพันธ์ต่อทางอบตเองก็มีบทบาทสำคัญมาก นะครับเมื่อสักครู่นี้ก็ได้ไปที่พักนะฮะไปเห็นว่าโรงแรมที่พักถ้าสมมติว่ามีคนที่มาจากต่างถิ่นอยากจะมาพัก
ค่ะ
ทางอบตเองก็ให้ข้อมูลที่ดีแล้วเรื่องอาหารเองอบตก็ให้ข้อมูลด้วยครับผมอยากจะให้เล่าตรงนี้นิดหนึ่งครับ
ค่ะ
ครับเนื่องจาก อำเภอมัญจาคีรีของเรานะครับเป็นอำเภอที่ เป็นทางผ่านของหลายๆ ท่านที่เดินทางมาทางนี้ครับว่าจะเดินทางไปต่างจังหวัดหรือภายในพื้นที่เองเนี่ย อำเภอมัญจาคีรีเป็นจุดตัดเป็นจุดเชื่อมต่อหลายๆเส้นทางนะครับ ทีนี้เราก็มีของดีในตัวอำเภอของเราเราก็อยากส่งเสริมนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านการท่องเที่ยวหรือ สินค้าในท้องถิ่นแล้วก็รวมถึงสถานที่พักต่างๆสิ่งอำนวยความสะดวกแล้วก็ ร้านอาหาร เราก็อยากผลักดันให้นักท่องเที่ยวนะครับที่เดินผ่านมาทางเนี้ยอยากลองแวะชมแวะดูของดีๆของอำเภอมัญจาของเราครับ
ครับ
โดยเฉพาะที่บึงกุดเขาเนี่ยอย่างที่เราไปชมเมื่อตอนเช้าใช่ไหมครับ
อา
นอกจากเราได้เที่ยวแล้วนะครับชมดอกบัวสวยๆแล้วนะครับถ้าท่านเดินทางมาไกลเรามีที่พักดีๆสะดวกสะอาดปลอดภัยให้ท่านได้เข้าพักแล้วก็มีของ อร่อยๆอาหารสดๆให้ท่านได้ทานรับรองรสชาติถูกปากถูกใจแน่นอนครับผม
ครับ อานะครับ จะบอกอย่างงี้ได้ไหมครับว่าถ้าเริ่มต้นไม่ถูกนะเข้ามาที่อำเภอมัญจาคีรีอยากจะมาเที่ยวเนี่ยสามารถติดต่อสอบถามที่อบตกุดเขาได้เลย
ใช่ครับ
นะครับทั้งเรื่องที่พักเรื่องอาหารเรื่องผลิตภัณฑ์ชุมชน
ครับ เราจะมีเป็น ศูนย์ข้อมูลนะครับเป็น Big Data ของอบตของเรานะครับ
อืม ครับ
ตอนนี้เรายังเป็น สื่อสิ่งพิมพ์อยู่
ครับ
ตอนนี้เรากำลังนำสื่อสิ่งพิมพ์เนี่ยออกสู่โซเชียลนะครับต้องใช้เวลาในการคัดกรองข้อมูล
อ๋อ
แต่ตอนนี้ในสื่อสิ่งพิมพ์เนี่ยเรามีมากพอสมควร
ครับ ครับ
นะครับ แต่การออกไปเผยแพร่ประชาสัมพันธ์เนี่ยมันก็อาจมีการ ทำภาพทำอะไรเนาะเพื่อกระตุ้นให้นักท่องเที่ยวเกิดความสนใจ
ครับ ใช่
นะครับ ตอนนี้ก็กำลังทยอยโปรโมทครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเพจของอบต.หรือเพจส่วนตัวผม แล้วก็จะมีเพจช่างภาพต่างๆนะครับเราก็ประชาสัมพันธ์ให้
อืม
นักถ่ายภาพในท้องถิ่น หรือคนที่ทำงาน
ครับ
ที่มีชื่อเสียงในท้องถิ่นนะครับ ช่วยกันโปรโมทครับ
อ๋อ
หรืออีกช่องทางหนึ่งก็จะเป็นกลุ่มของเรารักมัญจาคีรีครับก็คือถึงแม้จะเป็นอบต.กุดเขาตำบลกุดเขาแต่เราก็
ครับ
นำเสนอในรูปแบบของอำเภอของเรานะครับ เปิดกว้าง
หรือแม้แต่ท่านที่เดินทางมาถึงแล้ว walk in เข้ามาสอบถามได้
ได้ครับได้ครับ
ก็ได้เลย
ที่หน้าสำนักงานองค์การบริหารส่วนตำบลของเขาของเราก็จะมีเคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์อยู่ที่ หน้าสำนักงานครับ มีโบรชัวร์นะครับ
ยินดีให้บริการ
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่คอยแนะนำ เส้นทางว่าอยากไปที่ไหนไปยังไงไกลไหมมีอะไรดีของอะไรเด็ดช่วงนี้เที่ยวอะไรเราจะมีเจ้าหน้าที่คอยแนะนำ
ครับ
นะครับ
ครับผม
ค่ะ
หน้าตาของอาหารสวยงามทั้งนั้นเลยอยู่บนโต๊ะนี้นะครับอยากจะให้คุณพี่ดาวนะครับได้แนะนำหน่อยว่าแต่ละเมนูคืออะไรบ้าง
ได้ค่ะ ตรงหน้านี้ใกล้ๆก็คือต้มยำปลาช่อนนะคะ
ครับ ต้มยำปลาช่อน
ค่ะปลาช่อนเราก็ได้จากบึงกุดเขาเนี่ยแหละค่ะเป็นปลาธรรมชาติ
โอ้โฮ เยี่ยม
ถัดมาก็จะเป็นปลาช่อนลุยสวน
ลุยสวนนะครับ
ค่ะ แล้วก็ปลาทับทิมสมุนไพรค่ะเป็นปลาตัวโตๆ
ครับ อืม
นะคะสำหรับร้านเราจะเน้นตัวใหญ่
ตัวใหญ่มากท่านนายก
ค่ะ
นี่
และ เมนูข้างหน้าอันนั้นก็คือยำสะเดาปลาดุกฟูค่ะ
ครับ
ซึ่งเราประยุกต์จาก ที่เมื่อก่อนต้องทานเป็นต้องมาแกะทีละคำเนี่ยค่ะแล้วก็มาผสมรวมกัน
อืม
เป็นทานทีเดียวจะได้สะดวกด้วยค่ะ
เป็นจานเดียวเสิร์ฟอย่างงี้
ใช่ค่ะสำหรับคนรุ่นใหม่ก็ทานได้
ครับ อา
นะคะ แล้วเมนูถัดมาก็ ยำข้าวปุ้นนะคะหรือยำขนมจีน ก็โดยอีสานก็จะมีขนมจีนทานก็เอามารวมเป็นยำง่ายๆ
ครับ อือฮึ
แล้วก็เมนูสุดท้ายก็คือเป็นผลิตภัณฑ์จากในนาของเรา เป็นป่นปลาหมอค่ะ
ครับ
ก็ทานกับผักน้ำพริกเป็นน้ำพริกปลาหมอเครื่องเคียงค่ะ
พูด พูดง่ายๆว่าที่นี่คือศูนย์รวมอาหารปลอดภัยนะครับเป็นอาหารธรรมชาติเลยนะครับมีทั้งสัตว์ที่อยู่ในสายตาของเรานี่แหละแล้วก็
ปลอดภัยใช่ค่ะ ค่ะ
มีผักมีสมุนไพรต่างๆเนี่ย
ค่ะนี่ยุค
จะเน้นว่ามีผักอยู่ทุกจาน นี่คือความเรียกว่าใส่ใจนะครับในเรื่องของสุขภาพของผู้ที่เข้ามาเป็นลูกค้าของเรา
ใช่ ค่ะ และช่วงนี้โควิดด้วยค่ะสมุนไพรก็พวกนี้ก็ช่วยในการเรื่องโควิดค่ะ
นะครับ เยี่ยมเลย นะครับก่อนที่เราจะชิมกันให้พี่ดาวฝากร้านนิดหนึ่งครับ
ก็ ร้านนี้นะคะเราสัมผัสกับธรรมชาตินะคะถ้าเราเบื่อในเมือง อยากจะหาที่พักผ่อนก็อย่าลืมถ้ามามัญจาคีรีก็แวะมาที่นาเฮาเดอร์นะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยค่ะ
นาเฮาเดอร์นะถ้าเกิดว่าดูรายการนี้อยู่มาที่นี่เลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ท่านนายกครับทิ้งท้ายสักนิดหนึ่งครับ
ค่ะลอง
ครับ ก็ฝากท่านที่กำลังดูรายการนี้อยู่นะครับ ขอฝาก ตำบลกุดเขาบึงกุดเขาของอำเภอมัญจาคีรีไว้ด้วยนะครับ ว่ายัง มีแหล่งน้ำธรรมชาติที่สมบูรณ์อยู่นะครับ ตอนนี้เรากำลังพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับ อยากให้ทุกท่านที่อยู่ที่นี่หรือผ่านมาทางนี้แวะมาเที่ยวที่บึงกุดเขากัน
ครับ
แล้วก็มีโรงแรมสวยๆอย่างเช่นที่เราไปชมกันมาเนาะ นะครับ แล้วก็มีร้านอาหารรสชาติแซ่บๆเด็ดๆนะครับไว้รอต้อนรับ
ถูกต้อง
นักท่องเที่ยวทุกท่านอยู่ครับ ขอบคุณมากครับ
เป็นเขาบอกว่าเป็นรสชาติของคนท้องถิ่นนะครับคนท้องถิ่นคนที่นี่ทานยังไงรสชาตินี้เลยนะครับถ้าอยากลองมาสัมผัสได้เลยนะครับเที่ยวอำเภอมัญจาคีรีเที่ยวได้ทั้งปีนะครับแล้วโดยเฉพาะที่ตำบลกุดเขาของเราเองนะครับก็มีเรื่องดีๆมากมายนะครับนี่คือคลิกไอเดียครับ ไอเดียในการจัดร้านสวยๆแบบนี้ไอเดียของการส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วยทะเลบัวแดงไอเดียของการ เรียกว่า รองรับนักท่องเที่ยวนะครับกับโรงแรมที่เราไปดูมานะครับพรณดานั่นเองนะครับนี่คือคลิกไอเดียที่เรานำเสนอกันในวันนี้ขอบพระคุณทั้งสองท่านมากครับ
ขอบคุณมากค่ะ
หมดเวลาของคลิกไอเดียแล้วครับกลับมาเจอกันเสาร์และอาทิตย์นะครับเวลาเดียวกันนี้
ค่ะ
ขออนุญาตทานให้ อิ่มหนำสำราญกันไปเลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
โอ้โหน่าทานทั้งนั้นเลยอ่ะเริ่มเลยดีกว่าครับ อร่อยครับอร่อยครับ